ไม่มีเคล็ดลับหรอก ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ฝึก มันไม่ใช่แค่เอาไปภาวนากันไม่กี่วันมันก็ขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่นะ เขาทำกันเป็นปีนะ ทำกันเป็นปีบางทีติดต่อยาวนานตั้งหลายปี กว่ามันจะสำเร็จได้ อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันง่ายๆมันไม่ใช่ ถ้าหากว่ามันง่ายๆเนี่ยโอ้โห เอาเป็นว่าประชากรไทยเนี่ยมันมีกี่สิบล้านคนนะ แล้วจะมีชื่อเสียงมันกี่คน ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาสิ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอันดับแรกต้องมีบุญเก่ามาก่อน บุญวาสนาบารมีดั้งเดิมเคยมีแบบนี้มา ข้อที่สองคุณต้องมีวิริยะอุตสาหขันติ มุ่งมั่นจริงๆนะ เคยดูหนังจีนกันไหมล่ะ หนังจีนฝึกวิทยายุทธฝึกตั้งแต่เด็กยันหนุ่มอ่ะกว่ามันจะสำเร็จได้อ่ะใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ เห็นไหมฝึกของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะวิชาเดียวนั่นแหละทุกวัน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 ใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปีนะ ฉะนั้นมันจะขลังได้มันจะต้องทำกันแบบนั้น แล้วโดยเฉพาะโอ้โหอยากเรียนกันเยอะแยะไปหมดไอ้นั่นก็อยากเรียนไอ้นี่เขาอยากเรียนนะเขาสับสน นะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว เท่าไรความโลภในวิชา ความโลภอยากรู้ความโลภอยากเรียนความและโดยเฉพาะอยากทำได้ อยากทำได้พอความอยากมันเกิดมันก็คือตัณหา ความทะยานอยากมันคือตัณหาเมื่อตัณหามันขวางกั้นแล้วเนี่ยมันยากที่จะสำเร็จ นะ ปฏิบัติแนวทางพุทธเราก็เหมือนกันนะมันหลักการเดียวกันนั่นแหละ เราต้องพยายามฝึกนะฝึกไปเรื่อยๆอย่างครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่รู้จักนะ วิชาบางอย่างท่านฝึก3 ปี กว่าจะสำเร็จได้จริง แล้วสำเร็จแล้วไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกครั้งนะเวลาใช้อ่ะ เพราะว่าจิตมนุษย์มีขึ้นมีลง นะในบางครั้งบางช่วงบางระยะเวลามันรวมจิตไม่ได้มันไม่เป็นสมาธิก็ทำไม่ได้อีกแล้ว ช่วงไหนรวมจิตได้มันถึงทำได้ ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ไม่ใช่ว่าคนคงกระพันมันจะคงตลอดก็ไม่ใช่อีก ช่วงไหนจิตมันตกมันก็ไม่คง <laughs> สมัยก่อนนะ ผมเคยติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พุธอยู่บนเขาที่ เขาใหญ่ที่อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรี ตั้งแต่สมัยท่านธุดงค์นะธุดงค์เข้าป่าลึกหรืออะไรนะไม่มีบ้านผู้คนนะ ไม่มีที่บิณฑบาตนะ คณะศิษย์ที่เดินติดตามท่าน เล่าให้ฟังนะ ถ้าช่วงไหนที่เข้าป่าลึกแล้วไม่มีบ้านผู้บ้านคนไม่มีข้าวฉันเนี่ย ท่านจะเอาบาตรไปนั่งภาวนานะ นั่งอยู่ที่พื้นดินนะกวาดเตียนๆนั่งภาวนาอยู่พักหนึ่ง แล้วท่านก็จะกอบเอาบรรดาหญ้ามั่งดินมั่งอะไรที่อยู่รอบๆบาตรเอาใส่ในบาตรเสร็จเขาภาวนา นะมันกลายเป็นข้าวสุกกินกันได้
อันนี้จริงเลย
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะพ่อหลวงตาที่เดินติดตามเล่าให้ฟัง
ไม่มีคาถาเพราะว่าจิต
ไอ้คาถาเราไม่รู้ท่านมีหรือเปล่าวะมันไม่รู้ท่านใช้คาถาอะไรหรอกนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นทุกครั้งเหมือนกัน บางทีไม่ได้กินข้าวก็หรอก <laughs> เพ่งแล้วมันไม่เป็นข้าว ก็แสดงมันพระระดับนั้นท่านก็ยังทำทุกครั้งไม่ได้นะ ฉะนั้นไสยศาสตร์ก็เช่นกัน อย่างครูบาอาจารย์ที่สักลูกศิษย์แล้วลองเลยลองเลยเนี่ย เฉือนมั่งแทงมั่งอะไรมั่งมันอดพลาดไม่ได้ นะอดพลาดไม่ได้หรอก บางวันเนี่ย มันเป็นเคราะห์เป็นกรรมหรือถึงวาระไอ้คนนั้น มันไอ้หมดอายุไขพอดี ตาย กลายเป็นว่าอาจารย์ฆ่าลูกศิษย์ตัวเอง ฉะนั้นอย่าไปนี่มากเกินไปเรื่องไสยศาสตร์ มันเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะถึงแม้เราจะสำเร็จแล้วมันก็ ไม่สำเร็จตลอดไปนะมันจะเป็นบางช่วงบางช่วงใช้ได้บางช่วงใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า <coughs> แม้กระทั่ง ภูมิอากาศในแต่ละวันมันยังไม่เหมือนกันเลย แล้วจิตมนุษย์จะให้มันมั่นคงตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้หรอก ช่วงไหนมันมั่นดีมันก็ขลัง แม้กระทั่งวัตถุมงคลเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงเห็นไหมล่ะโอ้ยบางรุ่นนี่โด่งดังเลยประสบการณ์เยอะบางรุ่นก็ไม่อยู่เหมือนกันเอาไม่อยู่เหมือนกันไหมทำไมไม่ขลังหมดทุกรุ่นล่ะ อันนี้อยู่ที่สภาวะจิตนะสภาวะจิต